ฮะ มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับใช้เตาแก๊สถึงลักษณะนี้นะครับเตาแก๊สของเราเนี่ยสังเกตท่อจะยาวนะพอใส่แล้วจะโผล่ออกมาด้านนอกนี่นะครับนะถ้าเกิดในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย ท่อจะไม่ยาวลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องออกลักษณะอย่างนี้อันนี้ใช้แก๊สนะครับครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำของที่ขายดีนะครับถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะมีเบ็ดแขวนใช้แก๊สได้แล้วก็ใช้ถ่านได้นะครับ แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้น่าใช้ถังเราจะทำจากถังน้ำหวาน นะปลอดภัยแล้วถังเนี่ยเราแบ่งเป็นสองชิ้นเวลาเรายกจะยกง่ายๆเวลาไปคนเดียวไปไปขายตามตลาดนัดอะไรเนี่ยหรืองานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยไปคนเดียวได้นะครับรายละเอียดต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจอยากได้รายละเอียดนั้นก็โทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับร้านตลาดไทแก๊สอยู่หน้าหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมนะครับอยู่หลังตลาดไทยห่างจากตลาดไทยประมาณหนึ่งกิโลห่างจากโลตัสคลองหลวงประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับอยู่ริมคลองเลยนะครับริมคลองแอนนะครับชมชมคลิปแล้วอย่าลืมกด สั่งซื้อกันนะครับเชิญชมคลิปครับ ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับเป็นถัง ถังเตาปิ้งย่างใช้ใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้แก๊สก็ได้เป็นเตาระบบไร้ควันนะครับ เป็นถังแขวนนะครับขนาดสองร้อยลิตร เราทำจากถังน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับลักษณะถังก็คือ เป็นถังตั้งแบบนี้นะครับถ้าใช้แก๊สก็ใส่แก๊สลงไปนี่ครับใส่แก๊สนะฮะ ใส่แก๊สลงไปเป็นเตาแก๊สข้างล่างเป็นเตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับใช้แก๊สก็ใส่เตาแก๊สลงไปนะครับ ใส่เตาแก๊สลงไปเดี๋ยวจะดูว่า มีช่องเปิดเล็กๆนะครับด้านล่างนี่ฮะ มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับใช้เตาแก๊สถึงลักษณะนี้นะครับเตาแก๊สของเราเนี่ยสังเกตท่อจะยาวนะพอใส่แล้วจะโผล่ออกมาด้านนอกนี่นะครับนะถ้าเกิดในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย ท่อจะไม่ยาวลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องออกลักษณะอย่างนี้อันนี้ใช้แก๊สนะครับถ้าจะใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้ถ่านคือว่าเอาเตาแก๊สออกเลยนะครับ ก็เอาเตาถ่านวางไว้ตรงกลางนั่นเลยนะครับแล้วเราก็ใช้แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยที่เราจะให้ลูกค้าก็คือแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะครับ เราจะมีแผ่นนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไปวางบนเตาอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเวลา เติมถ่านเนี่ยช่องนี้คือช่องเติมถ่าน ถ้าเกิดเราใช้เตาถ่านอั้งโล่นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเติมถ่าน นะฮะ ช่องเติมถ่านและตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่อง เอาขี้เถ้าออกลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เตาถ่านวางข้างล่างเลยถ้าด้านด้านนู้นนะครับเป็นช่องที่ว่าน้ำมันลงนะครับเราก็เอาภาชนะวางไว้นะครับเราทำถังเนี่ยเราทำด้วยความแข็งแรงสังเกตนะครับลอนตรงนี้เราจะไม่ยุ่งเลยนะครับลอนเนี้ย ลอนตัวนี้นะครับจะมีความแข็งแรงมากนะครับบางที่เนี่ยเขาตัด ไปผ่าตรงกลางเลยครับผ่าโดนลอนเนี่ยพอนานๆเข้าเนี่ยครับมันจะ ยุบนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของถังเนี่ยคือเขาทำเป็นลอนเนี้ยเพื่อให้ความแข็งแรงสังเกตถังของเรานะครับจะแยกเป็นสองชิ้นได้นะครับคุณลูกค้านะครับเหมือนปิ่นโตนะฮะแยกอย่างนี้เวลาขนย้ายถูกสะดวกไปคนเดียวก็ก็สามารถไปได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาใส่ถ่าน ก็ใช้เตาถ่านแบบนี้ใส่แก๊สเราก็ สั่งเตาแก๊สเราก็ได้ครับของเตาแก๊สเรามันจะพอดีไงแต่ถ้าเกิดว่าเอาเตาแก๊สแต่ท้องตลาดเนี่ยท่อเขาจะสั้นเวลาวางแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะ หัวเตาเนี่ยจะไม่ออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับไม่ออกมานี้ส่วน ตัวเกี่ยวเนี่ยเราจะแถมให้ทั้งหมด สิบอันนะครับสิบอันตัวเกี่ยวนะ ถ้าเกิดว่าเป็น นี่ครับ ตัวเกี่ยวเราจะแถมให้สิบอัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเกี่ยวเป็นตัว หรือจะเกี่ยวเป็นชิ้น นะถ้าเป็นตัวก็ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นตัวมันจะมีห่วงนะครับมีห่วง สำหรับใส่หัวหัวไก่หัวเป็ดเนี่ยนะครับเป็นอันนี้ครับเราแถมให้สิบอันนะครับส่วนเป็นชิ้นนะครับก็เป็นแบบนี้ นะเป็นชิ้นนะครับนี่เกี่ยวเป็นชิ้น อันนี้เกี่ยวเป็นชิ้นนะครับเราแถมข้างในเนี่ยเราแถมให้สิบอันนะครับก็ลูกค้าจะเลือกผสมกันก็ได้นะครับอย่างละห้าก็ได้หรือแล้วแต่ตามความสะดวกนะครับก็เดี๋ยว สอง สองถังนี่นะครับ อันนี้ใช้แก๊สเนี่ยเดี๋ยวส่งเข้าไปที่ราบสิบเอ็ดนะครับที่บางเขนนะครับส่วนใช้ถ่านเนี่ยนะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็ส่งเหมือนกันครับส่งไปที่มินบุรีนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็เรา จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ